สินธุไพรครับ
ตัวนี้ไม่ดังแล้วตัวนี้หมดแล้ว ตัวนี้ขาดหมดแล้ว
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มาให้กำลังใจพี่น้องชาวอุดร และพี่น้องหมู่บ้านเสื้อแดง และที่สำคัญครับ มื้อนี้ต้องขอชมเชยคณะศิลปินทุกท่าน และพี่น้องทุกท่านคณะศิลปินนี่ผมชมเชยตลอด ท่ามกลางสถานการณ์การต่อสู้สู่รบ คณะศิลปินร้องกล่อมพวกเข้า และเป็นครูขนานในการต่อสู้ปรบมือคณะศิลปินเฮาครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมต้องมาขอบคุณพี่น้อง มาแต่หัวค่ำ จนคนหมด หมดแล้วเดี๋ยวบ่ไหลบ่ไปหยัง ต้องขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง ที่พี่น้องซอยประกันออกจากคุกกับจตุพร คันทาบ่มีสิบห้าล้านเสียงนี่จังไรก็บ่ได้ออกครับ เพราะสิบห้าล้านเสียงนี่ จึงทำให้จตุพรนิสิตได้ออกจากคุกรอบสองครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องอย่างสูง ตอนติดคุกรอบสองคิดว่าบ่ได้ออกหลัก ถือขังลืมแน่นอน เพราะมันเป็นคดี ถอนประกันเกี่ยวกับ อภิปรายพาดพิงทางสถาบัน จริงๆแล้วบ่ได้เว้า ผมบอกเมียว่า งวดนี้คือสิบ่ได้ออกเด้อเมียเอ้ยว่าซั่นดอก อาจารย์เอบอนว่าซั่นดอก คือติดยาวเลย คันพรรคประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งขังลืม นอกจากว่าพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้ง คันถือขังลืมนี่ ห้าข่อยตายในคุกหามมาผัวไหมได้ผมบอก ห่วงเมียเลยครับ ห้าข่อยตายนี่ข่อยน้ำบีบพ่อเลยว่าสัน จักสิบีบได้บ่ได้ดอกคู่ไว้นะ พี่น้องที่เคารพครับ ผม รำลึกถึงการต่อสู้ของคนอีสาน คันพี่น้องจำได้ อดีตสี่รัฐมนตรี ของภาคอีสาน ซึ่งเป็นตำนานทางการเมืองคนอีสาน ต้องรำลึก ต้องภูมิใจ คนแรกครับ ที่ผมชื่นชูเชิดชูตลอดคือคู่เตียงศิริขันธ์ คู่เตียงเราเป็นคู่อยู่สกลนคร เป็นสสสกลนคร คู่เตียงเป็นหัวหน้าเสรีไทย กอบกู้เอกราชของประเทศไทย ร่วมกับดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ คู่เตียงครับเป็นนักต่อสู้ต่อต้านเผด็จการตัวยงครับ เป็นผู้อภิปรายเก่งที่สุดในสภาผู้หนึ่งคนอีสาน คือคา ในสมัย รัฐบาล จอมพลป.พิบูลสงคราม นั่นผู้หนึ่ง คันพี่น้องคิดได้อีกผู้หนึ่งครับ คู่ข้องจันดาวงศ์ คู่ข้องจันดาวงศ์ เป็นสสสกลนคร ถือกล่าวหาว่า เป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ มือเอาคู่ข้องมาขาบจอมพลสฤษดิ์ครับใส่มาตราสิบเจ็ดยิ่งเป่า เอาคู่ข้องขึ้น ห่อ บินจากกรุงเทพมาลงสว่างแดนดิน คู่ข้องใส่เสียแขนยาวกางเกงสีดำ ยกมือขึ้น ล่าพี่น้อง มาต้อนรับ และมาให้กำลังใจ บอกพี่น้องสกลนครว่า พี่น้องเอ้ย คู่ข้องล่าไปตายคนเด้อ พวกอยู่ทั้งหลังสู่ต่อเด้อ ล่าคอน นั่นคือภาษาคู่ข้องบอกพี่น้องเสร็จแล้วคู่ข้องย่างเขารักประหารถือยิ่งเป้าตายข้อพับรักประหาร ตบมือให้คู่ข้องครับ อีกผู้หนึ่งครับเดี๋ยวพี่น้องเสียลืม สู่กันมาโดนแล้วบ่ฮู้จักประวัติศาสตร์พี่พ่อแม่พี่น้องเฮาภาคอีสาน คู่ถวิลอุดุล เป็นสสร้อยเอ็ด เพิ่นนี่เก่งทั้งงบประมาณ อภิปรายงบประมาณครับในสภาผู้แทนราษฎร ในสมัยปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก จนกระทั่งรัฐบาลลาออกครับ เพราะเป็นการอภิปรายเรื่องงบประมาณว่ารัฐบาลจอมพลป.นี่ เสนองบประมาณบ่มีรายละเอียด นั่นคือประวัติศาสตร์ในที่สุดก็ถือขาตาย ถือเผด็จการสังหาร อีกผู้หนึ่งครับ คู่ท่องอินผู้ริพัฒน์สสอุบลราชธานีเป็นคู่ใหญ่เป็นอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนเบญจมมหาราช อายุยี่สิบสี่ปีครับเป็นผู้แทนราษฎร เป็นปีแรกยี่สิบสี่ปีอภิปราย พันเอกพญาพหลพลพเสนานี่ลาออกจากนายก ตบมือกันยังคู่ทองอินครับ นั่นคือประวัติศาสตร์เก่าแก่ต้องรำลึกถึง บรรพบุรุษของของพวกเขา ซึ่งพี่น้องครับ การต่อสู้ของคนเสือแดงเนี่ย วังหันครับปีห้าสองปีห้าสามก็ดีนี่ ฐานหลักไงที่สุดก็คือคนภาคอีสานสิบเก้าจังหวัด ไปหลายกัวมู และเข้มแข็งกัวมู และที่สำคัญครับเป็นหลักแห่งการต่อสู้ที่เข้มแข็งที่สุดของคนเสื้อแดงปรบมือคนเสื้อแดงภาคอีสานเฮา ถามว่า วิวัฒนาการ เสื้อแดงเฮาเป็นไหน ย่อๆครับ คันพี่น้องจำได้หลังจากปฏิวัติสิบเก้ากันยายนสี่เก้า พี่ที่วี พวกขบวนการต่างๆต่อสู้กับเผด็จการ จนในที่สุดครับ ได้ตั้งนปกวันที่หกกรกฎาคมครับนปก ย่อมาจากแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการ ตั้งครั้งแรกวันที่หกผมจำได้ ผมกับผู้หนึ่ง ในฐานะเป็นประธานกลุ่มคนรักทักษิณไม่เอาเผด็จการเขาร่วมจัดตั้งน้ำ เป็นประธานนะครับบ่ขี่ไล่ดิ ร่วมกันตอนนั้นให้พ่อใหญ่ อดีตผู้พิพากษา มานิต ยิตจันทร์ครับเป็นประธานจำได้เนาะตอนนั้นเนาะ ต่อมาบัดนี้ยังมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น จากนปกตัดกออกเป็นนปช เปลี่ยนชื่อใหม่บัดนี้ แนวร่วมประชาธิปไตย ขับไล่เผด็จแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติแม่นบ่ นี่คือต่อมามาเพิ่มอีกวงเล็บแดงทั้งแผ่นดิน หลังจากต่อสู่ปีห้าสองเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นผมเข้าร่วมนำ ผมเสนอให้มีการ ประชุมใหญ่ระดมความคิดครั้งใหญ่ของนปชครับ ก็เลยไปประชุมอยู่กาญจนบุรี ประชุมไปประชุมมาได้หลักการหกข้อ ที่อาจารย์ธิดาวรุดูเนี่ยหกข้อ ได้ยุทธศาสตร์สองแขนสองขา และได้อันหนึ่งที่เป็นพลังแหลมคมที่สุดผมเสนอครับ โรงเรียนนปชแดงทั้งแผ่นดินครับ นั่นแหละเกิดตอนนั้นครับ ต่อมาจังไม่การเคลื่อนไหวบัดนี้ ปีห้าสาม หลังจากเคลื่อนไหวปีห้าสามแล้วนี่บ่ท่านประชุมกันจักเถื่อ เดี๋ยวนี้สิมีการประชุมกันนัดกันแล้วว่าวันที่สิบสอง สิบสามนี่ สิมีการประชุมใหญ่ของ แกนนำนปชเพราะอย่างมันสับสน ซุ่มหนึ่งกับไปจัดตั้งแดงแนวอื่น ซุ่มหนึ่งพี่น้องเข้าตั้งโรงเรียนเอ่อตั้งหมู่บ้านเสือแดง บางคนก็ไม่เข้าใจ ผมกราบเรียนว่าหมู่บ้านเสือแดงเติบโตจากประชาชนต่อยอดจากนปชแดงทั้งแผ่นดินครับ ประชาชนตั้งเอง นี่คือความสง่างามและความแหลมคมที่สุดของคนเสื้อแดงคือการจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงพี่น้องตัวมันดัง ผมคิดว่าถึงว่าพี่น้องจะมาจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงหมู่บ้านเสื้อแดงถือว่าเป็นรากฐานเป็นรากเหง้า ลึกลงไปอีก หมู่บ้านเสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์ของระบอบประชาธิปไตย บ่เป็นอย่างอื่นครับ ผมเว่าตลอดว่าหมู่บ้านเสื้อแดงมีหลักการอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่ง ขันในบ้านเฮานี่ รักประชาธิปไตยนี่ข้อหนึ่งฮักประชาธิปไตย รักระบอบประชาธิปไตยรักระบอบรัฐสภาว่าไปข้อสอง ต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบ คันสองข้อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงได้เลยพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ขันเฮาสามารถจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงได้หวัดดีย่ายหวัดดีหวัดดี แม่ยายหมอนฝากให้กำลังใจลอยหนึ่งค่าติดคุกสองเถือพะนะครับ ขอบคุณหลายๆครับคันติดสามเถือได้สามร้อยพะนะวะ พี่น้องที่เคารพครับผมเนี่ยนะครับ เป็นผู้แทนสี่สมัย ติดคุกสองสมัย เอาติดคุกก็เป็นสมัยอยู่เป็นพะนะ ร่วมแล้วเป็นหกสมัยพอดี พี่น้องที่เคารพครับ หมู่บ้านเสื้อแดงนี่ จะเป็นหอกแหลมคมที่สุดในการต่อสู้กับพวกอำมาตย์พวกเผด็จการ คันมือใดเขาสามารถจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงได้ เจ็ดหมื่นหมู่บ้าน นั่นแหละครับคือความแข็งแกร่งของระบอบประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ไว้วางใจบ่ได้เลยครับ นายกยิ่งลักษณ์ เป็นนายกรัฐมนตรีมือแรก น้ำท่วมประเทศไทยครับ สมัยอภิสิทธิ์กับบ่ท่วมปานี่ มหอดนายกยิ่งลักษณ์น้ำท่วม ท่วมหนักกว่าเก่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าน้ำท่วมงวดนี้พวกอำมาตย์ครับเป้งน้ำล่มรัฐบาลมานะครับ อำมาตย์เป้งน้ำล่มรัฐบาล เพราะหยัง เพราะมีข่าวออกมาว่า หลังจากเข้าซุ่มนุ่มวันที่สิบแปด งวดก่อนน่ะ วันที่สิบเก้าเขามีการประชุมกัน บอกว่าหลัง ช่วงเดือนท่านว่า เป็นต้นไป จะมีการดีเดย์ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ไผประชุมแน่ครับ นับหัวได้ ประชาธิปัตย์ ทหารอำมาตย์พันธมิตร เดี๋ยวในพันธมิตรกับประชาธิปัตย์จับกันบ่ตรงเลยนะครับมื่อนั้น สี่กลุ่มประชุมแล้วครับสิมีการล้มรัฐบาล ประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์ฝันหวานว่าอีกไม่นานจะกลับมาเป็นนายกเพราะหมอหม้อฤาษีลิงดำบอกนะ ผมก็คิดว่าออกว่ามันสิมาเป็นแนวไหน พรรคเพื่อไทยสองร้อยหกสิบห้าที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าที่นั่ง ยกมือในสภายกจังได้กับสู่พรรคเพื่อไทยให้มันยกสองขากับสู่บ่ได้ครับพี่น้องครับ มันเป็นบ่ได้ บัตรใดแท้ครับ สิมีการยึดอำนาจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไว้วางใจบ่ได้ผมเว้าตลอด ช่วงอยู่ในคุกนะ มีพี่น้องไปยาม พี่น้องบอกว่าผอ.ขณะนี้นะนะ เรานี่ แค่ชนะ การเลือกตั้ง แต่เรายังไม่ชนะทางการเมือง แม่นความเล่าครับ เดี๋ยวนี้เลือกตั้งชนะขาดร้อยแต่ว่าการเมืองมันชนะเพราะอย่างเพราะโครงสร้างการเมืองมันคือเก่าเมิด ศาลรัฐธรรมนูญมันยุบพรรคไทยรักไทยยุบพลังประชาชน ยังพนันตายจักคนครับยังมัดทุกคนครับศาลนะครับ ศาลปกครองกกตปปชแมนมัดครับ โครงสร้างมรดกของเผด็จการยังคือเก่าเมิด เพราะฉะนั้นครับ ขันเฮ้าเลือกตั้งชนะถ้าบ่ได้แก้รัฐธรรมนูญ บ่ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบจังได้กับบ่ชนะทางการเมืองเพราะฉะนั้นต้องแก้และยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบครับพี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องเลยครับ เดี๋ยวนี้ ยุทธศาสตร์อันหนึ่งที่พี่น้องต่อยอดคือหมู่บ้านเสื้อแดงนี่ จะเป็นคู่ขนานที่สำคัญในการต่อสู้กับเผด็จการต่อไปครับ มึงปฏิบัติปรับหมู่บ้านเสื้อแดงไม่ยอมรับผลการปฏิบัติครับพี่น้องครับ ต่อต้านมันยอมรับเลย แล้วก็ขอร้องมันปฏิบัติแล้วห้ามไปออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้คณะปฏิบัติ ก็มันสิกล้าปฏิบัติปฏิบัติแล้วปั๊บ ออกกฎหมายนิรโทษกรรม คนเส้นกับเส้นเลี้ยวพูดมันเนี่ย เพราะฉะนั้นครับห้ามเด็ดขาดขันว่ามีคนเส้นนะครับมันว่ากล้าปฏิบัติเพราะอย่างมันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นครับ หมู่บ้านเสือแดงนี่ ถือเป็นพัฒนาการทางการเมืองครับ ที่พี่น้องจะต้องซอยกันขยาย ขยายให้หลายที่สุดเติบโตที่สุดนะครับ แต่หมู่บ้านเสือแดงนะครับ ถ้ามันมีหลายครับหมายถึงว่าประชาธิปไตยเนี่ยขยายลงรากลึก นั่นแหละครับอำนาจอธิปไตยจะเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับพี่น้องครับ ผมเห็นพี่น้องพากัน ขยันมันเพียรจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงผมภูมิใจดีใจ มื้อนี้มาให้กำลังใจ เราผมเองบ่อยากให้ผู้ใดผู้หนึ่งสถาปนาตัวเองว่าตัวเองเป็นเจ้าของคนเสื้อแดง อย่าไปสำคัญตัวเองผิด ว่าเจ้าของนี่ยิ่งไงเจ้าของคุ้มเสื้อแดงเสื้อแดงแล้วเพิ่นเหมิดมาได้ครับ ผมครับบ่เคยอ้างว่าเป็นเจ้าของเสื้อแดง ณัฐวุฒิจตุพรไม่มีสิทธิ์อ้าง คนเสื้อแดงคือคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงคือประชาชนหมู่บ้านเสื้อแดงจัดตั้งโดยประชาชนใครขวางไม่ได้ พี่น้องครับ มันต้องยอมรับความหลากหลาย ระบอบประชาธิปไตยครับต้องยอมรับความคิดเห็นคนอื่น ต้องให้มันเกิดหลายหมู่บ้านเสื้อแดงนั่นแหละความเข้มแข็งจะเกิดขึ้น ผมเองกราบเรียนพี่น้องว่า หมู่บ้านเสื้อแดงนะครับคือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ในการสร้างประชาธิปไตย ให้เกิดได้หลายครับ เกิดทุกหมู่บ้านมีหลายกลุ่มมาไปยัง หลากหลายแต่เป้าหมายเดียวกันคือประชาธิปไตย ให้กำลังใจพี่น้องครับ คันทาพี่น้องเส้นไปเปิดไปมัดชุมอง เพื่อให้กำลังใจพี่น้อง และที่สำคัญพี่น้องครับ ผมเป็นห่วงรัฐบาล ผมเสนอข่าวข่าวคุยกันมันกันมาทูลกับจตุพร บอกว่าหลังจากน้ำบกรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเป่งน้ำ ต้องสอบ น้ำเป็นยังมาหลายคักแท้ ต้องกล้า จัดการกับผู้ว่ากทมคนนี้ เดี๋ยวนี้ขนาดใส่พระราชบัญญัติป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับ บักผู้ว่าว่าฟังนายกเลยครับมันแข็งสู่เลย เพราะฉะนั้นต้องจัดการมันครับ มือนี้ผู้ว่ากทมปิดน้ำไว้เข้ากรุงเทพ แต่ว่าคนลพบุรีอ่างทองอยุธยาเน่าใกล้จะตายนะครับบัดนี้เน่ามัดบัดนี้ บ้านกรุงเทพกับย่านบัดนี้ พอจะปิดน้ำไว้บัด น้ำสูงปิดปิดขึ้นปิดขึ้นขันมือไหนมันพังมากทีท่วมมัดกรุงเทพบัดนี้ นี่คือแผนพวกประชาธิปัตย์ หนึ่งอัดน้ำไว้ให้จ้างจังหวัดสร้างรัฐบาลสองอัดน้ำไว้แล้วห้าน้ำขาดพวดมากนะครับกรุงเทพกระดารัฐบาลนี่คือวิธีการล้มรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์กับพวกอำมาตย์ แต่ว่าเสียใจพี่น้องครับ นายกยิ่งลักษณ์ เรายืนหยัดปักหลักสู่ครับ สู่น้ำ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง จนนายกอดีตนายกบรรหารส้มเชยว่า นายกยิ่งลักษณ์เป็นผู้หญิงเก่งเก่งกว่าอดีตนายกผู้ชายห้าคนหมดนะครับ เอาไปมาว่าจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์เจ้าของสิตายก่อนบัดครับ คนสิตายก่อนผู้แรกคือทหาร เพิ่นนี่ออกมาซอยพ่อเยาะเยาะแย่แย่พ่อสาบานน้ำบ่ตายนี่ทหาร ทหารคือยิ้มว่ารัฐบาลจะไปแท้ไปแท้ เอาไปมาเขาด่าทหารมัดประเทศครับเนี่ยครับ ออกมาพอเยาะเยาะแย่ ค่ายทหารลพบุรีถ่วมมัดให้มันตายซะบัดนี้ ขนาดค่ายเจ้าของเอาไว้ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ การเมืองมื้อนี้เป็นการเมืองน้ำท่วม การเมืองน้ำท่วมกำลังถือลุ่มหนัก แพ้เลือกตั้งยังมาพ่อครับยังสิมาเป็นน้ำล่มรัฐบาล มันแผนต่ำโพด ดีแล้วพี่น้องครับโชคดีคนเสือแดงครับ ทุกหมู่บ้าน ทุกอำเภอทุกจังหวัดครับพากันแผ่เข่าแผ่น้ำแผ่เข่าสารอาหารแห่งทุกจังหวัดช่วยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ช่วยประชาชนปรบมือคนเสื้อแดงพี่น้องครับ ฮอดมื้อนี้ประชาชนเห็นใจนายกยิ่งลักษณ์ เพราะนายกยิ่งลักษณ์เราตื่นตีสามตรวจน้ำท่วม สมัยน้ำท่วมนะอภิสิทธิ์ครับไปพักผ่อนทุนเกาะสมุยมันครับ มันต่างกัน เดี๋ยวนี้ดูครับอภิสิทธิ์บัดนี้ดูเป็นตานายมันว่าไม่ใช่ได้เป็นนายกหลังน้ำท่วม เขาก็คิดพ่อครับเป็นนายกบ่ดูเดินดูเป็นตานายได้ฝ่ายค้าน กกราบเรียนพี่น้องว่า สถานการณ์ทางการเมืองครับ เดี๋ยวนี้ไว้วางใจบ่ได้ พี่น้องจะลืมนะว่าหลังน้ำลดปั๊บเนี่ยนะครับ ปัญหาหลายอย่าง หนึ่ง ปัญหาเรื่องฟื้นฟูชีวิตประชาชนถนนหนทางเศรษฐกิจพังทลาย สอง พี่น้องเฮาตายเก้าสิบสองศพบ่ท่านได้ให้ได้ครับนั่นบ่ท่านแล้วดิ พวกตายไปนั่นกำลังสอบสิบสามศพสิบหกศพบ่ท่านแล้ว ผมเองมันคุยกับรัฐบาลว่าต้องเร่งให้เร็วที่สุด หลังน้ำท่วมมันแล้ว อันสิบหกคนฟ้าฟ้องศาล สอบสิบหกคนต้องฟ้าฟ้องศาลขันสิบหกคนฟ้องศาลเมื่อไหร่คนขึ้นศาลผู้แรกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพครับพี่น้องครับ ต้องเร่ง สิบหกศพนะครับสิบสามบวกสามเนี่ยขึ้นเมื่อไหร่ปั๊บอภิสิทธิ์ขึ้นศาล พี่น้องเป็นแขกกำลังใจอภิสิทธิ์เด้อให้มันติดคุก พี่น้องครับ ก็ กราบเรียนพี่น้องความเคารพ เรื่องคณะกรรมการปองดอง เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่ามันสิปองดองหรือซ้ำไหน เพราะหยังเพราะทหารเองมันรอจังหวะอยู่ เตรียมรัฐประหารทุกตลอดทุกเวลา เข้าประมาทบ่ได้เพราะฉะนั้นการจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงคู่ขนานต้องรีบจัดตั้งต้องสร้างเครือข่ายต้องสร้างเครือข่ายให้มันหลายขึ้นหลายขึ้น โชคดีครับหน้าหน้าชาติ ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร นี่เป็นจุดแข็งจุดจุดหนึ่งครับปรบมือดังพี่น้องครับ แล้วโชคดีอย่างหนึ่ง มันเตรียมการรัฐประหารช่วงหนึ่ง แต่มันหนักใจว่าคันปฏิบัติแล้วมันสิคุ้มประเทศอยู่บ่เพราะย่านคนเสื้อแดงลุกฮือครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงเร่งรัดจัดการกับการรัฐประหาร ตั้งหลายตัวมันแห่งประกาศยึดอำนาจครับเพราะอย่างมันย่าน ผมเองให้กำลังใจพี่น้อง ส่วนผม คุกรอบสามผมขอสละสิทธิ์ได้พี่น้องเด้อบ่ขอเขา เพราะอย่างผมต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านไปเยี่ยม มือละสองร้อยสามร้อยคนครับไปให้กำลังใจ กกราบเรียนพี่น้องความเคารพว่าผมเองบุญคุณพี่น้องยิ่งใหญ่ ส่วนผมในชีวิตนี้ครับ ต้องทุ่มเทให้ครับระบอบประชาธิปไตยร่วมกับพี่น้องต่อไป หลังจากน้ำบกลงแล้ว ก็จะตั้งโรงเรียนเสื้อแดงสอนต่ออีก พี่น้องจำได้บ่พรรคประชาธิปัตย์ สรุปผลประเมินผลการเลือกตั้ง สามกรกฎาคม อันหนึ่งที่เขายอมรับคือ แพ้เพราะ คนเสื้อแดงและโรงเรียนเสื้อแดงครับ แพ้ครับยอมรับเลย เขายอมรับทั้งพรรคว่าแพ้ย้อนมีโรงเรียนเสื้อแดงเดี๋ยวนี้ประชาธิปัตย์ไปตั้งโรงเรียน ของประชาธิปัตย์ต่อแล้วครับ ไล่พวกสสเขาเรียนครับคนเขาเรียนคนแรกคือชวนหลีกภัยพะนะครับ ชวนหลีกภัยสุเทพเขาเลี้ยนบัญญัติเขาเลี้ยนครับเขาเลี้ยนโรงเรียนครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นี่คือวิธีคิดของประชาชนคนเสื้อแดง มีองค์กรนปชนปกนปชแดงทั้งแผ่นดินมีโรงเรียนและมีหมู่บ้านเสื้อแดงนี่คือแนวคิดสมัยใหม่ของพี่น้องประชาชนปรบมือพี่น้องครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ผมเองช่วงนี้ครับ ได้ทำหน้าที่เป็นเลขาสส คือเป็นเลขาสสเอมบอลศิลภัย ครับ ทำหน้าที่เป็นอสม อาศัยเมียกิน ครับ เพราะเมียเป็นผู้แทนเจ้าของวิ่งเงินเดือน ทำหน้าที่เป็นผอ ผัวคู่เอบอล ภารกิจก็เลยซอยเพิ่นน้ำท่วม ผมแจกน้ำท่วมมากๆแรง แจกมือละห้าพันถุงสามพันถุง ปิดกั้นน้ำไว้พนังกั้นน้ำซอยพี่น้อง แล้วก็เอาของที่บริจาคละเอียดนี่ไปสมทบกับนายกรัฐมนตรี ไปสมทบภาคกลางเมื่อนั้นขนจากละเอียดไปบ้านมีลพบุรีครับไปยี่สิบกว่าคันเดี๋ยวนี้กำลังบริจาคบักหลายอยู่บึงพระลานชัย มืออื่นผู้ว่าจะรับบริจาคอีก ก็เสียของไปฝากนายกมอบให้นายกทั้งเงินทั้งสิ่งของเมื่อนี้เห็นพี่น้องครับระดมกันหลายครับมื่อนี้ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องครับพี่น้องระดมปัจจัยต่างๆนี่ไปซอยรัฐบาลนั่นคือซอยพยุงระบอบประชาธิปไตยรักษารัฐบาลมาจากประชาชนไว้เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องครับซอยให้เข้มแข็งต่อไปขอให้หมู่บ้านเสื้อแดงจงเข้มแข็งจงขยายมากที่สุดสวัสดีครับ